สวัสดีครับทุกคนนี่นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ เราก็จะมาหาเห็ดกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าได้เห็ดอะไรกันบ้างแต่จริงๆอะตอนนี้เราได้บ้างแล้วแหละอันนี้เห็ดอันเนี้ย ซึ่งภาษาเขมรเขาเรียกว่าปัสสัตสเปอร์อะไรไม่รู้ภาษาไทยไม่รู้จักหรอก โอเค เดี๋ยวไปหากันเลย
กัดจึงเลยมันกัดจึง
นี่แบบเลย นะดูเห็ดหน่อยสิ
ถูกอะไร
ตอนนี้เราก็เดินมาสักพักแล้วแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงน้ำหลากอะ น้ำมันก็เลยแบบ ท่วมป่าเราก็ต้องเดิน
เรื่องยังไงขัดที่วันนี้
เย้เราเจออีกแล้วหนึ่งอันนี่ไง
เอานี่เราไป
นี่ไง เยอะมากทุกคน
พี่มาเนอะ
ได้ต้องนี่ ไปแต่สนี
ไปเลย
ไม่เกินไปตรงกลัวเบีย
ได้ ไปได้
เยอะมากทุกคนเห็ดอันเนี้ย คือเขาจะเอาไปทำเป็นแบบคล้ายๆลวกใช่ไหมแล้วก็เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วที่ค่อนข้างเปรี้ยวๆอ่ะมันจะอร่อย แต่เนี้ยเรายังไม่เคยกินแต่ว่าเราจะเอาไปทำกินดู <laughs> คือเดินตรงพื้นดังได้บันไดไอ้แค่นี้ไอ้ต้องข้าม เดินบนคันดิน
พี่ยังตัวเดียวกัน พี่ไปจะเต้นลงวิ
จะไปจริงๆหรอ ทุกคนดูดิ มีการตกน้ำเกิดขึ้น เอ้ย เมื่อกี้ไอ้อุ๊ดหนูหาโทรศัพท์ไม่เจอ อยู่กับมือตัวเอง
ลองมาได้
รู้ไหนจะรู้หรอวะ ไม่ก็เองดารุซีจับหรอวะ ไม่ก็ว่าดารุซีหรอวะ
บัดอย่ามอง นี่ห้อง
โอ้โห ดูทุกคน
จำทาง
โมเดินเดินโมเดิน
ยูไม่กระดาษเนื้อตัวเองไม่ก็มัน
ใคร เอาพี่รุ่นเตอ
เฮ้ย เจอคนป่าอุ้ยเน่ไม่กันน่ากลัวอะไรตัวพังเอ้ย
เธอ
ทุกคนดูดิน้ำอ่ะมันท่วมอุ้ยเน่เนี่ยเราข้ามจริงๆนะ แต่จริงๆเมื่อก่อนตอนนี้มันแห้งแล้งอุ้ยเป็นรอยทบ
ถ่ายรูป
รูนมอเนิน
แล้วถ่ายรูปไป
ตอนนี้เราก็ข้ามจริงๆแล้วคุณดูดิเปียกหมดแล้วเนี่ย เราก็จะข้ามไปก่อนตอนนี้น้ำมันไหลด้วยแต่ว่า คือจริงๆอ่ะตอนนี้น้ำมันค่อนข้างจะลดปริมาณลงจากเมื่อคืนนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันน่าจะ
กี่กูโม คลั่งเธอติ
ดึกเอ้ยไม่ใช่มันน่าจะลึกมาก
เอ็ดดอล
โอ้โอ้
ไม่เหย
โอ้โหเนี่ย
กลางห้องรูดดาวเหย
นี่ไงทุกคนมันเป็นน้ำแบบ เขาเรียกว่าน้ำที่มันหลาก มาจากในแม่น้ำชีอ่ะ
พี่น้องอันนี้เอ็ดมาไทยตอน
ตอนนี้ก็เดินมาเป็นเวลา3 วันแล้วโอ้โห นานมากแบบมันไกลมาก แบบว่าเดี๋ยวฉันต้องหาเงินสัก200ไปซื้อเห็ดมากินเองแล้ว นี่อ่ะโอ้โห
เป็นอะไรต้นตอนนั้นห้อง
พอเราเดินมาสักพักหนึ่งอ่ะทุกคนเราก็เลยคิดว่าทำไมชีวิตคนเราอ่ะมันต้องลำบากขนาดนี้วะเราทำไปเพื่ออะไรอ่ะ ทำไปเพื่ออะไร
อย่าหาว่าเห็ดแพงนะคะ
ใคร
เอล เรลมาก
ที่พูดว่าเห็ดแพงก็คือไม่ได้นะห้ามพูด มันหายากจริงๆอู้ เต้เองสู้แต่เพื่ออะไรเต้เองแต่มาสู้ไปเพื่ออะไร
ดูไว้นะคะไม่ใช่แบบ
อู้เต้า
ร้อย
อู้ เนี่ยทุกคนจำสะพานเก่าที่เราเคยข้ามได้ไหมอะตอนนี้น้ำมันท่วมแบบ ท่วมเลยอะ
อะไรมงกลอย ตรงนี้ไม่เอาโทรศัพท์มาหรอก ที่กระบอกตัวเอง
นี่เราก็เพิ่งข้ามน้ำมาอุ่นอุเซิม นะ นี่ไง อันนี้เคยกินเฮาเห็ดสเปือร์ นี่ โอเค นี่อันนี้ เนี่ย เมื่อกี้ที่เราข้ามน้ำมาใช่ไหมซึ่งแบบมันน่ากลัวมากทุกคนแบบแล้วน้ำก็ค่อนข้างลึกอะมันถึงเอวเลยนะบ้านนะ
บ้านไปนะยายโมใหม่
<laughs> มือในได้ครับตื้อเก่งเหรอ เนี่ย ดูน้ำ ดูดิน้ำ เอออูเจ้าหอย อะไร นี่แหละ
อันนี้เห็ดเลยมั้ย
กินได้อยู่มั้งฮะ นี่ไงทุกคนเจออีกแล้วเนี่ย ตัวนี้ นี่ไงอีกหนึ่งอัน เยอะมาก นี่อีกแล้วโอ้ยเยอะเกินอ่ะ เราจะไปดูตรงนู้นอีกโอ้ยนี่ก็เจอ โอ้โห โอเค นี่อีกแล้ว นาเนาะ ไหนตรงไหนอะ นี่ทุกคน เอื้อ อีกแล้วเยอะมาก เห็ดนี้จะเอาไปลวกจิ้มไปจิ้มน้ำจิ้ม ทาดา อยู่ที่ว่าเราจะ นั่งเก็บได้นานแค่ไหนเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากทุกคนเห็ดอันเนี้ย เราไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรรู้จักแต่ภาษาเขมร นี่อีกแล้วโอ้โหนี่โอ้โหเจอแจ็คพอต เห็ดสีม่วงนี่ เห็ดอันเนี้ยหวาน นี่ ดู กินได้ เนี่ยเวลามันขึ้นมันก็จะขึ้นเป็นแบบ เขาเรียกว่าขึ้นเป็นโพรงอ่ะขึ้นเป็นฝูงเลย แป๊บนึง เนี่ยมันเยอะมากโอ้โห นี่อีกแล้ว นี่อีกแล้ว นี่อัน ใหญ่ จริงๆอันใหญ่เขาไม่ค่อยกินกันหรอกแต่เราก็เด็ดๆไปนี่ จริงๆมันมีอยู่อีกนะ นี่ไง นี่ไงโอ้ นี่ พอเรานั่ง นานๆแล้วเราก็ลุกขึ้นเดินมันก็เวียนหัวแบบเวียนหมูมากเลยแนะนำว่าต้องมียาดมนะทุกคนเวลามาหาเห็ดอันนี้เพราะมันเยอะแล้วมันต้องนั่งตลอด แล้วพอลุกมันก็จะเป็นลม นี่ทุกคนอีกอันนึง เห็ดเนี้ยเขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมาก แต่ว่ามันน่าจะแก่แล้วเนี่ย แล้วก็เดินหา ไปก็ ได้แต่มี ฉันก็ไม่ได้หาเนี่ยฉันไม่ได้มองอะไรเลย มันมาดูอะไรนะ นี่ดูขอถ่ายหน่อยโอ้โห เนี่ยเห็ดระเนียม เออหนูมือปวงเนี่ย
สวยมาก คุณเดินยังไงพากันเดินยังไงเห็ดเต็ม
เห็ดเต็มป่าหาไม่เจอ
ฉันจะเหยียบแล้วนะคะลืมนิดเดียวเอง
โอ้นั่นไง
อันนี้เห็ดแป้งจ้า
เออ นี่ดูโอ้โห ว้าวว้าวซิกเรตเยอะมาก นี่ อันนี้เจอเราที่ อันนี้จะเป็นอันนี้สัตว์อะไรนะสัตว์เจือแต่นี้ มันมียางอ่ะฮะ
เอาเลย เป็นงานสักเนียม
เต้ไม่เจือน้องกราว
อ๋อใช่ใช่เชียร์
กี่มันซี่แต่นอนี้
มา
อันนี้เห็ดพิษนะเนี่ยเพราะเนี่ยเวลาเรา ดูนะเนี่ย แล้วเราเด็ดมันใช่ไหมมันจะมียางออกมาเป็นเห็ดพิษ เนี่ย ดูน่ากลัวมาก กินไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมครอบครัวเขา อันนี้กินไม่ได้นะ ดู นี่ทุกคนเจออีกแล้วหนึ่งดอก นี่ไง น่ารักเวอร์ นี่เจออีกแล้วอันนึงตอนนี้เขาน่าจะแก่แล้ว นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่ามันแก่ แก่แล้ว นี่อันนี้ก็เหมือนกัน ดู เราก็จะเอาแค่นี้มันไปแล้วค่อยไปตัดอยู่บ้าน เนี่ยทุกคนเห็ดเนี่ย มันเยอะมากแต่มันก็แก่หมดแล้ว มันขึ้นตามแบบข้างทางเลยนะแบบ เดินไปก็เห็นเดินไปมันก็ขึ้นอะ เยอะจริงๆเยอะมากๆ
เหนื่อยอ่ะ
ได้แต่กลิ่นเห็ด
แม่นังดอลุยสู้ลุยเพาะแล้วนะแม่ เนียม มาลุยทางก็กระดาษ
เห็ดอะไร
หมุน
เห็ดกระมูลไงเห็ดนี้เป็นแบบเยลลี่เยลลี่ เห็ดเจลลี่ ตอนนี้เราก็เดิน มาได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะเป็นลมช่วยด้วยข้าพเจ้าจะเป็นลม เดี๋ยวก็จะเดินไปแล้วก็ไปหาที่นั่งละ นั่งเล่นๆนั่งแบบไม่ทำอะไรไม่หาแล้วคือ เหนื่อย เพราะมันเหนื่อยมากตอนนี้เดินมาประมาณ3 วันแล้วอะ3 วัน 3 เดือน 3 เดือน 3 วัน เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเห็ดนอกเหนือจากเห็ดที่เราหาเยอะมากแต่เราอะไม่ได้เอาไม้อะมันต้องมีไม้แล้วก็ต้องเขี่ยใบไม้แบบเขี่ยๆๆมันจะมีเห็ดอยู่ข้างล่าง ซึ่ง เราไม่มีอุปกรณ์นั้นนี่ไง พอคนเขาเขี่ยเขาก็จะได้เห็ดประมาณนี้เนี่ย ซึ่งมันหักอันนี้เขาเรียกเห็ดน้ำหมาก นี่ไง ปึ๊บนี่มันก็เป็นเห็ดที่คนมากินกันเนี่ยเห็ดเนี้ย แต่มันกินได้มันลวกเอาไปลวกแล้วก็จิ้มอร่อยนะแต่ไม่เคยกินนะ เห็นเขาพูด อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เยอะมากเห็ดแบบเนี้ย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอีกไหม เดี๋ยวให้ดูนั่นไง เห็ดสีเหลืองๆเนี่ย เห็นไหมทุกคนนี่ไง เห็ดอันนี้ เนี่ยที่เราหากัน น่าแก่แล้วแก่เกินไปไม่กิน เนี่ยลูกมัน อันนี้ก็เด็กเกินไป ฮะ ไหนดีไหม
สวยไหม
เอ้ยสวย สวยมาก
หอมจริง
เห็ดเยลลี่
ลูก
เห็ดเยลลี่สวยมาก
ที่ได้กี่ใบจวนเตอบ่กี่ใบมุนเองเตอ แต่เขาไม่เอาเลย
นี่ไง เยอะแยะเลยเนี่ย นี่ ไอ้สัตว์ละวิ่งอันนี้เนาะ เนี่ยอันนี้นะละวิ่ง อันเนี้ยขมเห็ดขม ฟิลคล้ายๆเห็ดยูคา นี่อีกอันนึงแต่ว่าเนี้ยมันแก่แล้วแก่เกินไปเราไม่กิน เราจะเอาแต่แบบฟิตๆนี่อันโอ้ยปลาจะละ นี่อันนี้ นี่ เราเจออีกแล้วทุกคน นี่อันนี้ baby mushroom เอ้ยอันนี้ไงผักที่เราตามหา ผักที่เราเคยหาในคลิปก่อนเนี่ยอันเนี้ย เขาเรียกว่าปลา เนี่ย สวยไม่เอาไปหรอก ไปที่เดิมจุ่มโอเค นี่อันเนี้ยมีเป็นฝูงเลยเนี่ยทุกคนนี่ เห็นเนี้ยมันอยู่แบบนี้แหละ มันจะอยู่เป็นแบบฝูงๆเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันแก่แล้วนี่ อันเนี้ยได้อยู่ เอ้ยมันเห็ดยางนี่หว่าใช่ไหม นี่ โอเคนี่แบงมวยซันนี่ เนี่ยมันเยอะมากเลย ไหน นาโน สวย เนี่ย เยอะมาก เนี่ยเมื่อกี้ทุกคนเราเจอเห็ดนี้ด้วย เห็ดยูคา นี่ นี่ เราเจอดงของมันแล้ว เขาเรียกว่าซัสเปอร์ สเปอร์ยอนี่มือแน่ ขึ้นเต็มเลยทุกคน เนี่ย ใกล้จะเน่าแล้วเนี่ยใกล้จะแก่แล้วเห็นไหม ไอ้ที่ใกล้จะแก่มันก็จะเนี่ยมันจะขึ้นเป็น เนี่ยเร็วๆข้างๆ อูนี่ค่ะ โอเค ดูอันนี้ โอ้โหมันเยอะมากทุกคนแต่นี่น่าจะแก่แล้วไม่เอาดีกว่า เอานี่ดีกว่านี่อันนี้อันเด็ก อันนั้นน่าจะแก่แล้ว ไหนตรงไหน เนี่ยอีอุดเดินไปไม่ดูเห็ดเนี่ยดู เห็ดอะไรไม่รู้ว่าเห็ดพิษละมั้งเนี่ย เห็ดพิษหน้าตาก็ประมาณนี้แหละ ไม่รู้ประมาณไหน เราเช็คก่อน ดูให้อันนี้ใช่เห็ดพิษไหมเนี่ยน่าจะใช่นะ มันดูหน้าตาดูไม่น่ากินเลย เราเจอเห็ดอะไรไม่รู้สีเหลืองนี่ ดูเห็ดอะไรอะเห็ดอะไรสีเหลืองๆเนี่ย นี่ แต่ดิงเกาสี นาเนาะ เริ่มเป็นหมูหอยนี่ แว่นตาก็เคลียบัตแว่นตากับบัต
ได้ตรงนั้นได้เขาตรงไหนเบียร์ไม่ไหว
ต่อ รอปืนจัง
มันเป๊ะอุ่นเป๊ะ พอจ้ะ
ต่อนะฮะคิดไปหรอทุกคนมันเยอะจริงๆคือไงเด้ง โอ้โหเยอะมากเนี่ย เจอดงมันอีกแล้ว แบบมันเยอะจนขี้เกียจเด็ดแล้วอ่ะไม่อยากเด็ดแล้วอ่ะ ดู นี่เยอะสวยมาเจ๊ เมนด้วยนี่เมนสเปอร์ด้วยนี่ตัดเจอได้นี่ เนี่ยดูอ่ะ ทุกอนูรูขุมขนทุกอนูรูขุมป่าเลย จิตไปเฮ้ย วันนี้สวย เนี่ยยังมีเหลือนะแต่เราไม่เด็ดแล้วเราขี้เกียจเด็ด
จำนวนที่จะมวยเนาะ
นะ ปุญญาก็จะยัวนอไป
แน่ เฮ้ย มือโต
ยวนกุยโต ข้างในตรงนี้ไงนั่งได้พอดีเนี่ย <laughs> กระท้อย ทุกคนตอนนี้คือเรานั่งพักแล้วนะเพราะว่ามันเยอะมากๆแล้วตอนนี้ เราก็ขี้เกียจเก็บแล้วอ่ะดู เนี่ย จะเอาไปทำอะไรหมด ดูเนี่ย อันนี้มีเจอเห็ดยูคาด้วยนี่จริงเห็ดยูคาก็เยอะเหมือนกันนะแต่คนแถวนี้เขาก็ไม่ค่อยกินกัน เห็ดในคนก็ไม่ค่อยกินแต่ว่าเราเนี่ยจะเด็ดไปลองชิมดู แต่เนี้ยเห็ดเยลลี่นี่คนกิน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานั่งพักก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะต้องข้ามสะพานกลับ ทุกคนดูดิ
อืม
มอส สวยมากเลยอะ
อืม
นี่อ๋อละ เนี่ย มอส
มันสนุก
เอาปลูกตามแบบตามต้นไม้นี่ทุกคนเห็ดที่เราหามาได้เราจะคัดแยกใส่อันนี้ก่อน เนี่ยหาจะกลับมาเนี่ยยังเจอเนี่ย เยอะ เยอะเกิน
ไปตรง
นี่ มือหลักไป ถ้าตื่นรู้ โต๊ะ
ไปฝั่งไหนปะ นี่ จำอ๋อ
โอ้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  นี่เนี่ยบีโอ้ว้าวโอ้ว้าว Secret อันนี้ลุยเฮ้ย เนี่ยเจอแจ็คพอตก่อนออกเนี่ย เยอะมากเลยนี่น้อยอูดแน่นี่ ปุ่มแล้ว เนี่ยอีกแล้วนี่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  เอ้ยอูดนี่ นี่
เว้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 
โอ้ยเยอะเลยเยอะเยอะมากเลยเนี่ย
เออเออเออ
เอ็งเดินแต่มันกับเฮียน
เรายังไม่ได้เลย
เนี่ยมันละลวยหมดแล้วเนี่ยมันซ่อนตัว
ลงมือ
โอ้
ไปฝั่งไหนเนี่ย
นี่เห็ดยูคาทุกคนนี่ เห็นไหม เนี่ยคนที่เนี่ยเขาไม่กินกันนี่ เห็ดยูคาใช่ไหมเนี่ย จริงเหรอแล้วก็เก็บ มันเยอะไง เขาเลยไม่กินกันไง
ไม่ด้วย ฮอไม่กำไปนี่
นี่เนมตอนได้เจนเน็ตเนี่ย เละตุ้มเป๊ะเลยมันต่อยแน่
ไม่มาเสร็จเลย Thank you.
ฉันจะตีอะไร
โอ้ไปตับตอนนี้เองนี่
เออหางจะเดือดเนี่ยเต้อันดูคนดูคนเคยแต่ว่า คือระมัว
ทุกคนก็คือตอนนี้เราอะแยกกับ คนที่เขารู้จักป่าใช่ไหมแล้วมากับเยซออุสองคนตอนนี้ก็คือ เดินหลงป่าหาสะพาน ข้ามแม่น้ำไม่เจอทุกคนเธอจะเจียวะหลงทางแล้วตอนนี้แต่อย่าพูดแต่ว่าถ้าเราเข้าป่าเขาพูดว่าห้ามพูดว่าหลงทางถ้าเราพูดว่าหลงทางมันจะหลงจริงๆเราจะพยายามพูดไม่พูดคำว่าหลงทางแล้วกันโอเคหรือเราไม่หลงทางใช่ไหม <laughs> เนี่ยอันนี้ก็ประสาทนี่เห็นไหมเนี่ยเจอเห็ดอีกแล้วเนี่ย เนี่ยเห็ด หนูบะหมดนี่ เห็ดอีกแล้วโอเคไปเจอกัน เดี๋ยวไปเดินก่อนแป๊บนึง โอ้นี่ไงเห็ดที่เราหามาได้ไม่ใช่เราเลยนะของเขาไม่ใช่ของเรา
ตัวไปเปิดมาดู
โอเคเนี่ย
นะคุณรู้
เนี่ยเธอกูจะเจอที่ไหน
มวยนี่
อยู่ตะออย
อ๋ออ๋อที่เกิดกู
แต่ท่านแต่ว่า
โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวข้ามสะพานกลับแล้วจ้าเดี๋ยวไปดูให้ดูน้ำที่เราข้ามมาจะน่ากลัวนะเนอะ เนี่ยจะให้ดู นี่อันนี้แหละเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไป น่ากลัวเลยนะ
เจอมันจะมีค่ะ
นี่เนี่ยหอนะ
สู้เพื่อเห็ด <laughs> ไอ้สู้
แล้วก็ไม่คุ้ม
นี่เขียนคะแนนนี่
จะพาได้
นะ โอ้ยนี่คือประการนี่โอ้ย
ติงกี่ซีปีรวย โลนึง
อุดอันนี้ว่า
เจออะไร เจออย่างน่า
จานเนาะ ข้าม ไหน
วะ ไม่เชื่อไม่เชื่อเลยน่าวะ ไม่เชื่อเอออ๋อเชื่อนี่
ข้ามมาแล้วทุกคนเนี่ยน้ำอ่ะ สวยจังชีวิตอัน
ซื้อฮัตจะเจริญอย่างเดิมแต่เนาะ
โตโตโตซับเตอ
เดินเลื่อนได้
เนี่ยเราข้ามไปแล้วเนี่ยคือน้ำ ไปเลย
เดินของลื่น
ไปเราข้ามไปเรื่อยๆ
เราคนต่างก็เดือดตีทางนี้
เดินทางกลับ
ลื่น แม่นขัดครั้ง
ละเอียดละเอียด
ลื่นนะคะที
โอ้พลัง
นี่ก็ไปข้างหน้าวะ
นี่จะจำมีที่จริง
นี่เอาแต่มันกุอีหลังกุอันเลยเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านเลย
โอ้ไอ้เดินไปใช่
อ๋อไอ้จำเลยที่เป็นบ้านตอนที่
อ๋อ ตุ่มมาเนี่ยเอาบ้านเรื่องก็เฮ้ย
เราให้เธอ เราไปทอดบ้านรวมที่ นั่งรถแล้ว
ไหนนี่ อันนี้ เฮ้ย
ติดเร็ว
นวด
เหนื่อยอ่ะ
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเดินข้ามน้ำข้ามทะเลลุยป่าลุยไฟเราก็จะขอปิดคลิปเพื่อกลับบ้านนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยสวยมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย